สวัสดีครับผม สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับผม ท่านผู้ชมทางช่องนะครับผม สำหรับคลิปนี้กะ มาถ่ายรีวิวรถดำนะครับผม เซ็ตร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม เกือบร้อยนะครับบ่ร้อยดอกยังแอร์นะครับ แอร์ยังทันได้ติดนะครับ งบหมดก่อนนะครับผม เอา สิพามาเบิ่งรายละเอียดรถคันนี้นะครับผม รถคันนี้นี่เป็นหกล้อ เอ็น อาร์ อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นรถนอกนะครับรถประกอบนะครับ เป็น ช่วงกระบะสามเมตรแปดสิบนะครับผม คันนี้น่าจะปี สี่สิบเท่าไดนี่นะครับสี่สิบหกกว่ามานี่นะครับผม ในเหลี่ยมนะครับ ก็ได้ทำการเก็บสีไม้นะครับผมเดี๋ยวพามาเบิ่งไกลๆน้ำกันนะครับ เป็นสีน้ำเงินแก้วนะครับ สีน้ำเงินแก้วนะครับผมฟิล์มกะติดให้ไม้นะครับผม กันชนเปลี่ยนไม้นะครับผม ยางหนาเปลี่ยนไม้นะครับ ยางหนา ยางหนาเปลี่ยนไม้นะครับ รถคันนี้เป็น เพลา เอฟ อยู่แล้วนะครับผมเป็น เอฟ หน้า เอฟ หลัง เอฟ ใหญ่ มาแต่ใดนะครับผม นะครับ คัสซี่สวยงามนะครับผม เครื่อง แห่งดีอยู่นะครับผม สำหรับเครื่องคันนี้ หก บี จี นะครับผม หก บี จี หนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับอยู่ในอยู่ได้หนีนะครับผม หนึ่งร้อยแปดสิบทับสามพัน พี เอส นี่ยังเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นตัวเสือสมนะครับตัวนี้ หรือบ่แน่ใจนะครับตัวในหลิมเขาก็แกงไว้ เป็นรอยเจ็ดหานะครับ สำหรับหัวนี่ว่าผูนะครับ ได้มาแต่ที่แรกอะบ่มีหม่องผุนะครับ หัว นะครับแผ่นเพจ นะครับแผ่นเพจเป็นหัวนอกนะครับหัวตรงรุ่นนะครับหัวตรงรุ่น เครื่องตรงรุ่นนะครับ ภาษีกะ สองห้าหกห้านะครับผมท่านว่าสิ้นปีนะครับ ฟิล์มติดไม้นะครับผมเป็นใส่เป็นฟิล์มประหลอดนะครับผม ติดให้ไม้นะครับ หลังหัวนะครับไฟออกทุกจุดนะครับผม พนักงานนะครับ ได้การขนาดนะครับลูกไส้ ทางนี้ก็เปลี่ยนไม้นะครับยางหนาเปลี่ยนนะครับหนึ่งคู่นะครับ เลคัสซี่นะครับผม เอ็น อาร์ อาร์ สิบสอง ดี นะครับผม นี่นะครับเครื่องของเขานะครับผม เครื่องดีมากนะครับ หัวกะว่ามีผุนะครับผม คัดซี่ใหญ่นะครับคันนี้ คัดซี่ใหญ่ช่วงล่างใหญ่นะครับ คัดซี่นี่ ใหญ่นะครับผม สับห้องคัดซี่กะหนานะครับผมประมาณ อะไรบุนี่ครับนี่ประมาณยี่สิบมิลได้อยู่มั้งครับนี่ นี่นะครับผม ซี่นะครับผมคัดซี่ดีนะครับผม ก็มีห้อยเก็บงานคัดซี่เทียมแน่นะครับผม เป็นธรรมดานะครับเป็นรถ มือสองผ่านการใส่งานมานะครับ เพาเอฟนะครับ Isuzu F นะครับผมยางฟังนี่ ยางฟังนี่ ดอกก็ยังเต็มอยู่นะครับผม คัดซี่น้ำกันนะครับผม ซี่ใหญ่นะครับ กระบะสามเมตรแปดสิบนะครับผม นี่ ไฟขางไฟถ่ายเปลี่ยนไหมใส่บังฝุ่นให้ไหมนะครับ ใส่บังฝุ่นให้ไหม นะครับ เดี๋ยวรถหกล้อคันเอามาใหม่ฮิโน่คันนี้เดี๋ยวสีรีวิวอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยว รีวิวรถดำไปก่อนนะครับ นี่นะครับทรงดีนะครับผม ยางหลังฟังนี่นะครับผม ยางหลังฟังนี่ดอกกระเต็มนะครับผม ง่ายมาจากยางนานะครับคู่นี้ นี่นะครับผม ฝั่งนี้ก็มีเก็บงานคัดซี่เทียมข้างบนคือกันนะครับผม นี่นะครับ ถือว่า เอาไปใส่งานกัน ยาวๆนะครับ เฟื่องถ่ายนี่เปลี่ยนให้ไหมนะครับผม เฟืองท้ายกับเกียร์นะครับ อ่า เรื่องราคานี่ ผมตั้งไว้ไหมนะครับสี่แสนห้านะครับรถคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับ เพราะว่าเปลี่ยน เปลี่ยนเกียร์นะครับผม เกียร์นี่ เปลี่ยนใหม่นะครับเป็น เกียร์ล็อกหกเกียร์นะครับ หกเกียร์เดินหน้านะครับของเก่าเป็น เป็นหาเกียร์นะครับหาเกียร์นะครับของเก่ามันเป็นหาเกียร์แล้วก็เกียร์สองมันหลุดนะครับ ก็ได้ เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนเทิร์นตัวนี้ก็หลายบาทนะครับเกียร์ลูกนี้ก็สองหมื่นนะครับผมสองหมื่นกว่าบาท เฟืองท้ายนะครับผม เฟืองท้าย แปดสามแปดนะครับเป็นเฟืองท้ายแปดสามแปด เฟืองท้ายแปดสามแปด นู่นลูกนี่นี่สองหมื่นสองนะครับ เฟืองท้าย ตีเทิร์นกะ ตีเทิร์นมานะครับหมื่นแปดนะครับ ก็สิได้เปลี่ยนกะ ว่าสิอัดกาวนะครับว่าสิอัดกาวละข้างไม้นะครับ กับไทย น้ำมันออกนะครับมันมีเศษนะครับ สร้างบอกว่า มันมีเศษ เหล็กออกมานำนะครับ มันอันตรายนะครับก็ได้ได้ลื้อเบิ้งนะครับ สรุปเฟืองไทยกะ เสือกากบาทดอกจอกนะครับรวมนะครับผม กะดอกจอก กะรวมนะครับกะบิน ซ่อมกะหมื่นกว่านะครับซ่อมกะหมื่นสามหมื่นสี่นะครับ ก็เลย เปลี่ยนใหม่เลยนะครับผมเปลี่ยน ยกลูกใหม่นะครับ เปลี่ยนตะเฟืองไทยนะครับ ยกลูกใหม่มานะครับตีเทิร์นมาหมื่นแปดครับ คันแม่นบ่เปลี่ยนพี่น้องเอาไปกะสิ แล่นไปได้บ่พอข้าวกะสิพังนะครับแต่นี่เฮ็ดให้แบบสมบูรณ์เลยนะครับผม สีคัสซี่ก็พ่นให้ใหม่นะครับผม ระบบเบรกก็ เป็นเบรก ลมดูดนะครับผม เบรกอยู่ดีนะครับผม หัวเทียบหัวเสียบเลยนะครับผม ระบบเบรกดีนะครับ ล่างลูกปืนล้อ ล่างเบรก ไม่มัดทุกล้อนะครับ เช็คไม่ นะครับ ไปเอากุญแจรถรถดำไม่พอได้ไป เดี๋ยวกาสิสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ ฝาข้างนี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับนี่ ฝาข้างฝาท้ายบางโคน คือคันแม่น พี่น้องเบิ่งคลิปตั้งแต่แรกๆนะครับ ผมมาแต่แรกๆก็คือผม ได้หัวได้เครื่องได้คัสซี่นะครับ ก็ได้พื้นดำนะครับแต่ว่าฝาข้างนี่เบิ่งบ่ได้นะครับ กับสีหัวมันก็เป็นรถ มือสองเก่ามากนะครับเฮาก็ไม่ เก็บงาน มา Build ใหม่นะครับหม่องใดบ่ดีก็ เฮ็ดให้ใหม่นะครับ ก็เหลือพวกหัวอัดจระบีนะครับสิเปลี่ยนใหม่ นะครับ ระบบแอร์นี่ บ่มีคอมกับบ่มีคอยห่อนนะครับแต่ว่าชุดพัดลมข้างบนติดปกตินะครับผม ชุดตู้ชุดหยังมีนะครับ สำหรับคันนี้ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ มาคุยกันนะครับผม ต่อรองได้ ถามพ่อต่อผมใส่ติดแอร์ให้เลยนะครับผม ติดแอร์ครับประมาณ มันมีตู้มีหยังอยู่แล้วก็น่าจะบ่เกินหมื่นนะครับผมตีไปโหลดหมื่นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิสตาร์ทนะครับผม ฟังเสียง ตึกเดียวนะครับผมติดนะครับผม นี่นะครับผม เครื่อง แน่นนะแน่นๆเลยนะครับแต่ว่า วาล์วน้ำนะครับผมได้เปลี่ยนวาล์วน้ำใหม่นะครับ เอ้ยปั๊มน้ำนะครับผมวันวาล์วน้ำตัวที่ ปั๊มน้ำหัวนะครับปั๊มน้ำกับเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับเปลี่ยนสายพานใหม่นะครับผม นี่นะครับผม ควันบ่ไหลนะครับผม ควันบ่ขาว เบิ่งเครื่องฟังนี่นะครับบัด ฟังนี่นะครับผม ผมมีอายนะครับผม เครื่องโง่พ่นนะครับผม กะมีแน่จางๆนะครับผมคะแนนเคียงห่อนกันมีแน่จางๆนะครับ ถือว่าโอเคนะครับผม เดี๋ยวจะเอาหัวลง นะครับผม ภายในนะครับ ภายในขั้นในทำความสะอาดนะครับผม เดี๋ยวต้องทำความสะอาดไหมนะครับ เมื่อนี้แหละครับผม แผงประตูอยู่ครบนะครับเมื่อหมุน คันส้นเกะนะครับ พื้นนะครับผมไม่มีผูนะครับผม ข้างในนะครับผม ฮะ เอาไปให้ ไปเอาเงินนำ สามหนึ่งแปดเตี๋ย
เออสิบแปดล้านเห็นไหม
สองศูนย์ห้ามีบ่อะไรเป็นเราข้างหนึ่ง
มีหนึ่งวะ
ฮะ
มีหนึ่ง
เอาหนึ่งนี่ละเอา เอาสองชุดนี่
เออ
น้อง บอก เอา
เอาไปให้เอาไปให้แม่แม่มาจ่าย
บอก บอก บอกแม่เอาตังค์มาจ่าย เอาเสี่ยงดวงนะครับผมสามหนึ่งแปด นะครับ นี่ก็ สวยๆเลยนะครับผมเอาเบื้องหน้าตารอๆนะครับ รอที่สุดนะครับผม หัวอาจจะคือร้อยสิบห้านะครับผม คือกันกับร้อยสิบห้าแต่ว่า ช่วงล่างเขาใหญ่กว่าคันที่ใหญ่กว่าเครื่องใหญ่กว่า ก็จะเป็นตรงมีสโลนะครับเครื่องตัวนี้ แผงประตูนะครับอยู่ครบนะครับผมแผงประตู ทางในนะครับผม เบาะหุ่มไม้นะครับผม ภายในหลังคา นะครับ เออบ่ทันได้เสร็จนะครับผมทางในยัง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 ไม่ได้เสร็จทำความสะอาดนะครับผม เกียร์นะครับผม เบรกมือใส่ได้นะครับผมเบรกมือใส่ได้ปกตินะครับ ไม่ใส่ได้นะครับผม ใส่บ่ได้แต่วัดรอบนะครับผมเกียร์น้ำมันใส่ได้เกียร์ความร้อนใส่ได้นะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวมาเบิ้ง ยกดำเบิ้งนะครับผม ยกดำนี่กดสวิตช์ตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ สวิตช์ตัวนี้แล้วก็ยกขั้นยกขึ้นนะครับผม นี่นะครับผม อัพเดี๋ยวลงไปเบิ้งนะครับผม ไปแล้วนะครับผม สายดึงดับนะครับผม ครับ นี่นะครับผม เอาถ่ายคัสซี่ให้พี่น้องเบิ้งไหมนะครับชัดๆนะครับ พื้นดำโอเคนะครับผม พื้นดำนะครับผม สวยงามนะครับผม กระบอกก็มีซึมนิดหนึ่งนะครับผม ออกดำตรงนี้นะครับ นิดหนึ่งนะครับผม ตามธรรมดานะครับเป็นรถ มือสองใส่งานมากนะครับ ถ้าเบิ้งเกียร์นะครับตัวนี้นะครับ เกียร์นะครับ เป็นหกเกียร์เดินหน้านะครับผม หกเกียร์เดินหน้า เครื่องถ่ายนะครับ จึงตายเห็นบ่ครับเห็นห้อยแต้มมากไปบ่ครับเนี่ย คือว่าเพิ่นรับประกันไว้นะครับ เบิ่งองศาดำนะครับผมประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ พื้นดำนะครับผม ถือว่าโอเคนะครับบ่ถึงกับยุบหลายนะครับนิดๆน้อยๆนะครับ รถผ่านการใส่งานมานะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่กันส้นเก่าเขานะครับนี่ กันส้นเก่าเขานะครับ โอเคนะครับยาง ทั้งสองฝั่งกะ ใส่งานได้น่าจะฤดูกาลหนึ่งอยู่นะครับผม นี่นะครับฝั่งนี้กับซี่ฝั่งนี้นะครับ เครื่องแห้งดีนะครับผม เครื่องเกียร์นะครับผม เกียร์ลูกนี่เป็นเกียร์เกียร์ถอดนะครับผมเป็นเกียร์ถอดมานะครับ นี่เป็นเกียร์ถอดมานะครับ หายากนะครับราคากับแพงนะครับนี่ล็อกเสือไล่นะครับนี่ นี่ครับ ราคาสี่แสนห้านะครับผม พี่น้องท่านใดหาอยู่กะ มาเบิ่งมาชมน้ำกันนะครับผม งามๆเลยนะครับผม ซื้อไปว่าต้องซ่อมนะครับผมแลนงานได้เลยนะครับ รถเพราะว่าผมเฮ็ดให้หมดนะครับ หมดบ่แม่นเกือบเป็นแสนนะครับรถคันนี้ ซื้อมาคันแม่นสิหมกเม็ดอิหยังเกียร์เครื่องไทยอิหยังไปก็ บ่อยากเฮ็ดนะครับผมก็ ตัดสินใจเปลี่ยนเลยนะครับผม เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเอาไปใส่งานก็ ให้เพิ่นได้ถามหานะครับผม เฮ็ดแบบ ให้มันได้เลยนะครับ อันใดที่เฮา ที่ผมรู้นะครับผมเฮ็ดนะครับ เกือบแม่นบ่ได้ เปลี่ยนนะครับเฟืองท้ายคันเกิดบ่ว่า มันมีรอยซึมอยู่ ระฆังนะครับ รอยกาวมันสึกนะครับ ว่าสิให้ช่างถอดนะครับ ถอดอัดกาวใหม่นะครับแต่ว่าพอปล่อยน้ำมันเฟืองท้ายออกนะครับมันมีเศษเหล็กนะครับ ช่างว่า อันตรายนะครับผมก็เลยต้องถอดมันรื้อมาเบิ่งนะครับ ก็ มันหลวมหลายนะครับ เสือกากบาทดอกจอกนะครับหลวมแห้งนะครับ ก็ดอกจอกก็ซึกไปแล้วนะครับ แต่จานบายสี ยัง ยังยังดีอยู่นะครับก็เลยได้ไปเปลี่ยนเทิร์นจากสองหมื่นสองก็เหลืออยู่ หมื่นแปดนะครับผม สำหรับ เบอร์โทรนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์เก้าแปดสามแปดหนึ่งหกแปดแปดศูนย์นะครับผม ศูนย์เก้าแปดสามแปดหนึ่งหกแปดแปดศูนย์นะครับ รถจุดทีมหาสารคามนะครับผม สนใจกะมาเบิงทดลองขับนำกันนะครับผมมาเบิงนำผมนะครับผม ฝากกดติดตามทางช่อง นะครับผม กดติดตามกดถูกใจ กดหยังกะกดนะครับผม เบิงเล่นเล่นบ่ซื้อกะเบิง ชมไปนะครับผมเป็นความรู้นะครับ อาจสิ เว้าถืกเว้าผิดพลาดประการใดกะขออภัยนะครับผม สำหรับคลิปนี้กะ ขออนุญาตจบคลิปส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ